ไฟแดง
สี่แยกสามแยกนะคะ มีสัญญาณไฟจราจรมี
สัญญาณไฟจราจร 1. ไฟแดง หมายถึง หยุดรถหลังเส้นหยุด 2. ไฟเหลือง หมายถึง เตรียมหยุดรถหลังเส้นหยุด 3. ไฟเขียว หมายถึง ให้ขับรถต่อไปได้
ไฟแดง หมายถึงผู้ขับขี่หยุดรถหลังเส้นหยุด
ไฟแดงหมายถึงผู้ขับขี่หยุด
เนี่ยผู้ขับขี่ต้องทำไมคะ
หยุดรถ
หยุดรถหยุดตรงไหนคะ
การแจ้งเกิด การแจ้งเกิดเมื่อมีคนในบ้านเกิด
การแจ้งเกิด เมื่อมีคนในบ้านเกิด เจ้าบ้านแจ้งนายทะเบียนท้อง
การแจ้งเกิด เมื่อมีคนเกิดในบ้าน เจ้าบ้านแจ้งนายทะเบียนท้องที่ที่มีคนเกิดภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่เกิด
ปฏิบัติตามเนี่ยจะมีอะไรคะ จะมีอะไรคะ
บทลงโทษครับ
บทลงโทษนะคะ แต่ละกฎหมายเนี่ยเขาระบุมามันจะมีทั้งกฎหมายเกี่ยวกับการจราจรทางบก กฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ กฎหมายเกี่ยวกับการขับขี่รถนะคะบนท้องถนนนะคะ หรือกฎหมาย